สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Friend City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ ก็เข้ามาเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องสอบนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะติดตามเซิร์ฟนี้นะครับ มีช่องแอดมินของเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ ไปติดตามได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนใหญ่นี้จะเป็นการเน้น stream นะครับ ของช่องแอดมินเซิร์ฟนี้นะครับ และตอนนี้เราก็ยืนอยู่จุดงานใหม่ในเซิร์ฟนี้นะครับ จะเป็นงานเก็บแอปเปิลแบบใหม่นะครับ แบบ FiveM ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้ามาดูนะครับ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนไร่แอปเปิลแล้วนะครับ นี่ก็วิวสวยดีนะ ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นจะมีรถอยู่เต็มเลยนะครับ น่าจะเป็นอีกงานหนึ่งเนาะ และถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีต้นแอปเปิลอยู่เต็มเลยนะ วิธีเก็บแอปเปิลในเซิร์ฟนี้นะครับเฟี้ยวมากนะครับ วิ่งมาตรงต้นแล้วก็กด N นี่มันจะมีลูกแอปเปิลขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เราก็เลือกเก็บได้เลยนะครับ นี่ก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> อันนี้เป็นระบบใหม่งานใหม่น่าสนใจมากนะครับ นี่เลยแล้วก็เก็บค่อนข้างเร็วนะ น่าจะประมาณสักห้าวินะ ต่อลูกนั่นเองครับ และในเซิร์ฟนี้นะ เราต้องไปแพ็คแอปเปิลด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็เลือกเอานะ แพ็คแอปเปิลหนึ่งครั้งนะจะต้องใช้แอปเปิลสองลูกนั่นเองครับ อ่ะ ตอนนี้เราเก็บมาได้เอ่อลูกที่สองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแพ็คกันนะครับ และวิธีแพ็คครับง่ายมากๆนะครับ หลังจากที่เราได้แอปเปิลมาสองลูกแล้วนะ แต่ว่าก็แนะนำให้เก็บเยอะๆนะ ตรงนี้ครับมันจะมีที่แพ็คนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ นี่แหละผมจะเลือกไปโต๊ะนี้แล้วกันนะ เราวิ่งมาแล้วก็กด N เลย นี่พอเรากด N แล้วนะครับ มันก็จะแพ็คให้เราเองครับ เล่นง่ายดีนะครับ และหลังจากที่เราแพ็คเสร็จเราก็จะได้แอปเปิลมานะครับ แล้วก็นำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับ นี่งานง่ายๆชิวๆนะครับ งานใหม่ภายในเซิร์ฟนะ และในเซิร์ฟนี้มีงานตกปลาแบบ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแผนที่ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่มีปลาแซลมอนอยู่ตรงข้างบนนะครับเฟี้ยวมาก ขั้นตอนแรกนะ เราต้องวิ่งมาซื้อเบ็ดก่อนนะครับ อ่ะก็คือซื้อครั้งเดียวนะเบ็ดนะครับ เราก็ซื้อไปนะส่วนเหยื่อนี่ต้องซื้อเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้ซื้อไปเยอะๆเลยนะครับ ราคาแค่ห้าบาทเท่านั้นนะ ผมแนะนำให้เราซื้อไปร้อยหนึ่งเลยนะครับ อ่ะพอเราซื้อมาแล้วนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลย วิ่งมาตรงนี้มันก็จะเป็น map ใหม่นั่นเองครับ เป็นเหมือนอาคารขนาดใหญ่นะครับ พอเราวิ่งมาแล้วนะ มันก็จะมีจุดตกปลาเพียบเลยนะ เราสามารถเลือกได้นะครับ มีฝั่งนั้น ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ไปตกกับเพื่อนดีกว่านะครับ นี่ถ้าเราจะตกนะโอ้ยดูดิวิวสวยจัดเลยนะครับ ถ้าเราจะตกนะก็พิมพ์ทับตกปลาเท่านั้นแหละนะครับ นี่เลยตกปลา และเราก็จะตกปลานั่นเองครับ นี่ตกปลาแบบชิวๆนะครับ เราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการตกปลาแบบสาย เอ เอฟ เค นั่นเองครับ นี่เล่นง่ายๆนะ ก็ปล่อยไว้นะ เป็นชั่วโมงก็ได้นะ หรือว่ามันจะตกไปจนกว่าเหยื่อของเราจะหมดนั่นเองครับ นี่เลยใช่ปะได้ปลามาแบบง่ายๆเลยนะครับ และต่อไปก็จะเป็นวิธีการจกสายไฟแบบขั้นเทพนะครับ ก็ลองทำตามผมดูนะ ขั้นตอนแรกเลย เราไปสมัครงานซ่อมสายไฟนะครับ แล้วเราก็ขับรถไปยังจุดจกสายไฟนะครับ เพราะว่าตอนที่เรามาจกแล้วนะ บางครั้งบางจุดนะ มันจะจกต่อไม่ได้นะครับ ก็คือมันต้องมีพนักงานมาซ่อมก่อนนะครับ แล้วก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่นะ ก็คือไปสมัครงานเป็นเจ้าหน้าที่ซ่อมสายไฟนะ แล้วก็มาจกนั่นเอง ให้ไม่ใช่ดิ ก็คือมาซ่อมนะครับ นี่เลย หลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะ เราจะได้รับตังค์ หนึ่งพัน มาทุกๆการซ่อมนะครับ ก็แนะนำให้ทำการซ่อมสามครั้งนะ เราก็จะได้ตังค์ สามพัน มาแบบฟรีๆเลยนะครับ และหลังจากที่เราซ่อมเสร็จครบสามครั้งเราได้ตังค์ สามพัน แล้วใช่ปะ เราก็กดออกจากงานเลยนะครับ เราก็จะกลายเป็นคนธรรมดานะ และทีนี้เราก็จกสายไฟเลยนะครับ และมินิเกมจกสายไฟของเซิร์ฟนี้ก็ง่ายๆนะครับ แค่กดให้ตรงขีดนั่นแหละนะครับ ครบสามครั้งเราก็จะได้สายไฟมานะ แต่ว่าถ้ากดไม่ตรงนะมันก็จะเป็นขีดสีแดงๆนะครับ ห้ามเกินสามครั้งนะ ถ้าเกินสามครั้งเราก็จะติดดาวตำรวจนั่นเองครับ และถ้าเราได้สายไฟมาแล้วนะ เราต้องมาแปรรูปด้วยนะครับ จุดแปรรูปก็จะอยู่ใต้สะพานตรงนี้แหละนะครับ น่าจะหาไม่ยากเนาะ อยู่ที่เมืองซานเฟียโรนะครับ ก็คือต้องใช้สายไฟสองอันนะ ก็จะแปรรูปพวกทองแดงได้หนึ่งอันนะครับและหลังจากที่ได้ทองแดงแล้วเราก็มาขายนะทีนี้นะครับ หลังจากที่เราขายทองแดงแล้วนะ เราจะได้เป็นเงินแดงมานั่นเองครับ นี่ก็คือหนึ่งชิ้นได้ตังค์ สองพัน นะครับ เรามาเล่นดูนะ แต่ว่าหลังที่เราขายได้เป็นเงินแดงแล้วนะ เราจะติดดาวหนึ่งดาวนะครับ แล้วก็ติดประมาณสักห้านาทีนี่แหละนะ หลังจากที่เราได้เงินแดงมาแล้วแน่นอนว่าเราต้องมาฟอกให้กลายเป็นเงินเขียวนะครับ นี่กว่าจะได้เงินมานะครับ มันลำบากจริงๆนะครับ ลองมาเล่นดูได้นะครับสำหรับสายโจรนะครับ เซิร์ฟนี้ก็มีระบบแปลกใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือถ้ามีกิจกรรมขึ้นมานะ มันจะขึ้นมาอยู่หน้าจอเราเลยนะครับ ก็คือจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ถ้าเรากดเข้ากิจกรรม เราก็จะวาร์ปมาสู่กิจกรรมเลยนะครับ เราไม่ต้องขับรถไปหากิจกรรมให้มันยุ่งยากนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะครับ จากที่ผมนับดูนะครับ น่าจะมีเป็นสิบเลยนะครับ และแอดมินก็จะจัดอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ มีพวกแข่งรถ แข่งรถวิบาก มีแข่งเรือ มีโกคาร์ท มีจักรยาน มีพวก เอ็น อาร์ จี หรือว่ารถบัมให้ขับชนเล่นกันด้วยนะครับและในเซิร์ฟนี้มีจุด craft อาวุธเท่ๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ตรงนี้มาวิ่งเล่นได้นะครับ อย่างกับสวนสนุกเลยนะตรงนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นจุด craft อาวุธต่างๆนั่นเองครับ บอกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้เป็นจุดสร้างใบตีบวกนะครับ นี่ถ้าใครอยากจะมีอาวุธที่แรงขึ้นนะครับ มาสร้างใบตีบวกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นยา ดี เอ็กซ์ นะครับ เอาไว้ปั๊มเลือดนั่นเองเนาะ นี่มีแบบว่ามีโอ่งด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นหม้อ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจุด craft ผ้าห่อศพนั่นเองครับ นี่เฟี้ยวมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เซฟนั่นเองครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นจุด craft อาวุธเลยนะ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ ก็จะมีไม้เบส เอ่อ ไม้พูเนาะ แล้วก็พวกมีด แล้วก็คันตาน่านั่นเองครับ ส่วนผสมก็ตามนี้เลยนะครับ ดูดิใช้ตังสดแค่หมื่นหนึ่งเท่านั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ถ้าใครอยากจะกระเป๋าหนักๆนะครับ ก็มาตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็จะทำให้กระเป๋าของเราอัปเกรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เก็บของได้เยอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครมีแก๊งแล้วนะครับ มาเปลี่ยนชุดตรงนี้ก็ได้ก็ได้นะครับ นี่แต่ว่าก็ต้องมีแก๊งก่อนเนาะ ถึงจะเปลี่ยนชุดได้นะครับ มันก็จะมีเลข skin ของแก๊งต่างๆนั่นเองครับ ที่แนะนำเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้จะเป็น จุดอัปเกรดอาวุธนั่นเองครับ ก็คือตีอาวุธให้มันโหดขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ นี่ลองมาดูได้นะครับ นี่มีไม้พูไม้เบสแล้วก็คันตาน่าด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้อาวุธ damage โหดๆนะครับ ก็ต้องมา craft ของพวกนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมลืมแนะนำเมื่อกี้ปะโถเดี๋ยวขอวิ่งกลับมา นี่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นจุด craft ใบกันแตกนั่นเองครับ นี่ก็คือถ้าเรามีอาวุธแบบว่า A บวกอยู่นะ ถ้าเราตีอาวุธแตกแล้วไม่มีใบนี้กันไว้นะครับ อาวุธของเรามันก็จะตกระดับมันเองครับ อย่างเช่นถ้าเรามีอาวุธ C บวกอยู่นะ มันก็จะตกมาเป็น C ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าเรามีกันไว้นะครับ ก็น่าจะดีกว่าเนาะ หรือว่าถ้าเรามีระดับ S แล้วไปตีขึ้นเป็นตี S บวกนะ เราอาจจะตกมาเป็นระดับ C ระดับ D เลยนะครับ และเสริมอีกนิดนึงครับ ถ้าเราขับรถเล่นในกิจกรรมนะครับ จะไม่มีการเบียดการชนกันนะครับ ก็คือเราขับรถในกิจกรรมนะครับ มันก็จะขับรถทะลุกันเลยนะครับเอออันนี้ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ไม่มีคนมาขี้โกงนั่นเองครับ และสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆเนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม